โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมจะเทรดให้ดูครับ วันนี้ก็มาลองกูมาลองด้วยการเปิดแท่ง sma ห้า นะครับ เทคนิคนี้ก็คือดูนะครับ เช็คง่ายๆว่าตอนนี้เทรนด์เป็นอะไร ด้วยการเปิดช่องนี้ ดูนะครับ ไปที่หนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ เราดูกันโหหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพิ่งจะเกิดแท่งใหญ่แท่งนี้นะครับกราฟเนี่ยพยายามที่จะลงไปหาเส้น sma ห้า ตรงนี้นะครับ เพื่ออาจจะ retest เส้นนี้ก่อน แล้วก็พุ่งพุ่งขึ้นไปข้างบน เราก็มาดูกันว่าตอนเนี้ยหนึ่งชั่วโมงเป็นแบบโหยาก ไม่เป็นไรหนึ่งชั่วโมงยากนะ แต่เราจะมาทดสอบกัน ว่าตอนเนี้ยกราฟมันจะไปทิศทางไหนหนึ่งชั่วโมงไปตรงนี้แล้วก็ไม่เป็นไร ก็กลับไปที่หนึ่งนาที เราเทรดกันที่หนึ่งนาทีนะครับนี่กลับมาที่หนึ่งนาที เส้นก็ซูมเข้ามาปุ๊บ ย่อนะครับ ย่อหนักๆนะครับ เราจะรอนะครับให้แท่งกราฟขึ้นไปชนที่เส้น แล้วเราก็กดขายสีแดงนี้ไปนะครับ มารอดูกันว่าจะมีสักกี่ออเดอร์สำหรับแท่ง อี ยู แล้วเราก็ไปดูตัวอื่นรอได้ เช่นตัว อี จี อี จี อี จี หนึ่งชั่วโมง โอ้หนึ่งชั่วโมงแท่งขาลงยาวๆนะครับผม มีโอกาสลงยาวถึงข้างล่างนี่ ให้ดู ลบเส้นก่อน โอเค ลงมาถึงข้างล่าง นี่ มันจะต้องมาแตะแถวนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะ rebound ขึ้นไปข้างบน หรือทะลุลงล่างยาวๆนะครับ แต่นี่เห็นแนวต้านไหมหนึ่งชั่วโมง ขึ้นมาปุ๊บ แม่งชนตรงนี้ปุ๊บ แม่งร่วง ตึ้ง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 แล้วก็ขึ้นไปใหม่ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก เนี่ย ขึ้นมาปุ๊บ มันมีการ test ตรงนี้ด้วยนะ เป็นแนวรับได้ ขึ้นมาปุ๊บ แนวต้าน แนวรับ นี่ มันก็เป็นรับจริง รับหนึ่ง รับสอง แล้วก็กำลังจะล่วงมาหารับที่สามหรือเปล่า นี่ไม่ทราบนะครับ เราก็มาดูกันที่หนึ่งชั่วโมง เฮ้ยหนึ่งนาที เรารอนะครับ โอ้โห ดูกราฟนะฮะ ไม่ได้มาดู ยังคงขึ้นต่อไปนะครับ เขาซิกแซกขึ้นอยู่นะ เรารอครับ ทดลองเล่นไปก่อน sma ห้า นะฮะ จะบอกว่าเทรนเป็นอะไร ตอนนี้ซิกแซกโหขึ้นยาวขึ้นยาวนะครับ แต่ดู sma ห้า หัก หักหัวนะ หักขึ้นเลย เรามาลองดูนะแท่งต่อไป แท่งต่อไปเราจะลองกดขึ้นดูนะครับ มาดูกัน เฮ้ย ดีดกลับเห็นไหมครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันดีดกลับนะครับ เมื่อกี้มันดีดกลับ มีโอกาสนะ มีโอกาส มาลองดู แพ้ก็ไม่เป็นไร นี่คือการ demo สำหรับผู้ที่สนใจทำกำไรเทรดกับ iq option คลิกที่คลิกด้านลิงก์ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ แล้วผมจะไม่มีการตัดคลิปอะไรทั้งนั้นนะครับ ลงกันอย่างนี้ไปเลย ผมพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยครับ ผมไม่ตัดนะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็ รอลุ้นกันนะครับ ว่าเขาจะขึ้นไปไหม จบเขียวไหม หรือจะจบแดง หรือจะย่อยังไงก็แล้วแต่กราฟเลย ผมเทรดไปเรื่อยด้วยเส้น sma ห้า เส้นนี้เส้นเดียว มาดูกัน ไม้แรกแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห เสียง อ้าว ขึ้นครับ แหม่ แท่งเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะ โอ้โห แท่งต่อไปขึ้นยาวเลย ไม่เป็นไรนะฮะ เรามาดูแท่งนี้ โอ้โห ขึ้นมาแตะแนวต้าน แถวๆนี้เนาะ น่าจะมีแนวอยู่ นี่เห็นไหม ขึ้นมาปุ๊บ แถวๆนี้ เอาเส้นออกกัน ตีกันง่ายๆ แถวๆนี้มีแนวต้านอยู่นะ เห็นปะ มันขึ้นมาปุ๊บ แม่งเขียว ก็แดงยาวเลย อันนี้ก็เหมือนกัน ขึ้นมาปุ๊บ โอ้โห ไส้ยาวมาก แล้วมันก็แดงยาวแท่งใหญ่ อันนี้ก็ขึ้นมาก็ลงไปอีกนะฮะ ก็ไม่ต้องมาซีเรียส เราก็มาดูกัน โอ้โห แท่งต่อไปก็ตามเทรนไปก็ดีนะครับ นี่เขายังไม่ทะลุตรงนี้นะ เรามาดูตรงนี้ โอ้โห ยาวครับ ลงไป ลงขึ้นไปทดสอบเส้น sma ห้า ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วเขาล่วงลงมานะฮะ เราก็ไม่ได้มา เรามาไม่ทัน มาดูกันแท่งนี้ แล้วแท่งนี้ขึ้นไปไหม ขึ้นไปไหม ถ้าขึ้นไปผมกดลงนะ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ทันครับ ไม่ทัน อันนี้ก็ไม่ทันนะครับ กดไม่ทันสักอัน ก็ไม่เป็นไร ดูกราฟอื่นก็ได้ครับ เรารอจังหวะสวยๆนิดนึง เราไปดูกราฟหนึ่งชั่วโมงก่อน โอ้โห ขาขึ้นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ นี่ เห็นนี่ไหมครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ เขาลงมาแตะเส้นแนวรับตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็สามตรงนี้ แล้วเขาก็ยึกยึกยึกยักแม่งทะลุว่ะ ลงมาปุ๊บ แม่งกลับมาใหม่ มีโอกาสที่เขาจะขึ้นถึงแถวนี้นะครับ แถวนี้ นี่ ให้ดูแถวๆนี้ มีโอกาสที่กราฟแท่งเนี้ย เขาจะขึ้นมาถึงนี่ แล้วเขาก็ลงไปต่อ มีโอกาสนะครับ กลับไปที่หนึ่งนาที เหมือนเดิม โอ้โห ลงยาวนะครับผม มาดูกันเฮ้ยกดทันไหมกดไม่ทันเฮ้ยกดทันไหม ขึ้นไปเป็นเขียวนิดนึงโอ้ไม่ทันนะครับแม่งขึ้นไปขนาดนี้แล้วร่วงมาสีแดงเลย นี่อยู่ต่ำกว่าเส้น sma ห้า ด้วยนะครับ เฮ้ยเด้งกลับมา ลงไปสีเลือด เราใช้แค่เส้นนี้เส้นเดียวนะครับผม อันนี้มีกราฟอะไรอีกเฮ้ยเดี๋ยว อี เจ เปิดไปแล้ว ไป เอ ยู ก็ได้ โอ้โห เอ ยู ก็ยากนะเวลานี้ เวลาสี่โมงครึ่ง นี่แนวต้าน ไม่รู้แนวต้านจริงเปล่า มาเช็คเช็คดู โอ้โห พอได้อยู่นะ นี่แบ่งเขตอยู่นะแนวรับตรงนี้ทะลุลงมาปึ้งเดียวลงมาถึงนี่ แล้วก็จะสร้างแถวๆนี้ไปนะครับ เส้นแบ่งเขต อืม แล้วก็เริ่มกลับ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  นี่เห็นไหมครับเห็นเส้นไหมสัมพันธ์กันไหมครับมันขึ้นมาปุ๊บแตะเส้นลงแตะเส้นลง อันนี้ก็เหมือนกันยังไม่แตะนะอันนี้แตะ อันนี้แตะเส้นแตะเส้นแล้วก็ลงลงลงค่อยๆย่อ เอ ยู นะ อันนี้เราก็รอดูกันนะว่าเส้น เอ เอ ยังคงหักคอขึ้นอยู่ แล้วเราก็รอดูกันว่าไอ้กราฟเนี่ยมันจะลงมาหาตรงนี้ไหมลงมาหาปุ๊บผมสวนขึ้นเลยนะ มาดูกันวันละไม่กี่ไม้สบายๆมีไหมขึ้นไหมขึ้นไปไหมเฮ้ยมีมีมีเห็นไหมครับเมื่อกี้มันย่อขึ้นนะฮะ มีมีโอกาสนะครับเป็นขาขึ้นได้ขึ้นมาหาเส้นนี้ โอ้ไปตามนะครับมาดูกันว่ากราฟจะ แกล้งผมไหม เส้นเส้นเดียวก็ทำกำไรได้ครับ ถ้าคุณรู้จักวิธีใช้มัน สบายสบาย แล้วคลิปผมก็คงใส่เพลงบ้างไม่ใส่บ้างนะครับก็ขออภัย ถ้าถ้าถ้าคุณอยากจะเปิดเพลงก็เปิดเพลงเองนะครับ ผมมาเทรดให้ดูว่าใช้เส้นนี้จะเป็นยังไง เพราะเส้นนี้เนี่ยว่าชนะรัวๆหรือจะแพ้รัวๆนะครับ นี่ชนะละเมื่อกี้แพ้ใช่ไหมชนะ มาดูกัน แท่งต่อไป ขึ้นมาปุ๊บโหนี่มันลงนะโอ้ยเราไม่ได้กดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยลงมาลงมาลงมา เฮ้ยมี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 นิดนึงมีนิดนึงเห็นไหมเมื่อกี้มีนิดนึงมีนิดนึง มันขึ้นมาถึงนี่โอเคมีนิดนึง นิดเดียวเท่านั้น มันจะลงมาให้ผมไหม มาดูกัน โอ้โหแสดงว่าหักหัวขึ้นเนี่ยเราจะไปสวนยากอยู่นะ อืม โอเค ตอนนี้อาจจะเป็นแพ้สองชนะหนึ่ง ไป แท่งต่อไป โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว อันนี้น่าจะกดลงซะมากกว่านะ เพราะว่ามันใกล้แนวต้านตรงนี้ละ ใกล้แนวต้านแรกละ ผมไม่กล้ากดสวนขึ้นละ มันอันอันตรายเกินไป นี่มันใกล้แนวต้านตรงนี้เกินไปนะครับ ถ้ามันอยู่ไกลๆหน่อยก็โอเค ผมอาจจะกดขึ้นไป แต่ไอเนี้ยไม่ได้ อุ้ย ดีดกลับแรงแรง โอ้โห กดไม่ได้ กดไม่ทัน ไม่เป็นไร มาดูแท่งอื่นนะครับ แท่งนี้ก็เหมือนกันนะ กำลังหาหาเส้นข้างบนนี้อยู่ ถ้าดูหนึ่งชั่วโมงนะเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งชั่วโมง นี่หนึ่งชั่วโมงนะ กราฟชั่วโมง นี่ ตีไปแล้ว จากบนลงล่าง นี่มันต้องขึ้นมาหานี่ มาหาเส้นนี้ เป็นยังไงไม่เป็นไร ดูกัน เฮ้ย เขาย่อว่ะ เขาย่อว่ะ ย่อวะ ย่อ ย่ออีกไหม ย่ออีกไหม ถ้าย่ออีกไปนะ ไม่เอาดีกว่า กลัวเขาเบรกนะครับ มี มีตรงนี้อยู่ก็จริง นี่ตรงนี้ นี่เห็นไหม มัน มันย่อลงมาปุ๊บ รอรอแดงสักแท่งหนึ่งก่อน นี่หักหัวแล้ว หักหัวแล้ว เห็นไหม หักหัว ถ้าเขาจบแดงนะ ผมมีโอกาสกดแดงต่อสักแท่งนะครับ ดูนะครับ โอ้โห หักหัวลงมาแล้ว เฮ้ย หักหัว หักหัวอย่างนี้ ลงแล้วป่ะ ถ้าจะลงก็ลงนะ ลงยาวๆนะ ลองดู อ่ะ เด้งไกล เด้งกลับอีกแล้ว เด้งไป เด้งกลับ เด้งไป เด้งกลับ โอเค ดูกันว่าเราจะชนะไหม เราจะกด ถ้ามันแดง เราจะกดแดงนะครับ มาดูกัน จะรอดหรือไม่ เฮ้ย เขาจบเขียวอ่ะ เขาจบเขียวเราทำไงอ่ะ ก็รอดิครับ อุ้ยโอ้ยไม่ทันอ่ะ ใครจะไปทัน แดงฉับพลันอย่างนี้ กดสวนก็ไม่ได้ ไม่มีแนวรับ แนวรับก็มีแค่เส้น sma ห้า แต่นี่มันแนวต้านนะครับ แนวต้านนะครับ มีโอกาสขึ้นไปแล้วก็ตบลงมาอีกก็ได้ ผมไม่กล้าสวน โอ้โห แท่งนี้ ลงมาจริง ลงมายาวด้วยนะ ไส้มันดู ดูไส้ ดูไส้ โอ้โห ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยดูดูดีกลับ เห็นไหมเส้น sma ห้า เนี่ยมี ประโยชน์นะ เป็นแนวรับได้อยู่พอสมควรนะ แต่ไอเนี้ยมันเป็นแนวต้านอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ผมก็กลัวว่าถ้าเรากดสวนขึ้นเนี่ยมันจะลงมายาว เพราะฉะนั้นเราจะรอ มีอะไรของกันไหมผมจะกดลงนะ ถ้าถ้ามันมีส่วนใดส่วนหนึ่งทะลุ sma ห้า เส้นนี้มานิดเดียว ผมกดลง อุ้ย อ่ะ กดก็ได้ ไม่ต้องไปซีเรียสมาก ขอแค่มันจบแดง แต่ถ้าเกิดมันจะไปยึกยักเป็นสีเขียวนะ ก็ตามนั้นเลยครับ โดนเล่นนะฮะ นี่ส่วนเดียวที่ว่าคือส่วนนี้เห็นไหมแตะแตะอยู่แตะนิดนึง แตะนิดนึง เห็นป่ะแนวต้านแนวต้านทำงานอยู่นะโหขึ้นไปปุ๊บแม่งร่วงมาเลย ดูกันนะว่ากราฟวันนี้จะให้ผมยังไง หรือจะผลักเป็นสีเขียววิสุดท้ายก็เป็นไปได้ เราไม่มีทางรู้ว่ากราฟจะจบยังไง แต่เรารู้ว่าเราวิเคราะห์ยังไงนะครับ เส้น sma ห้า จะเป็นแนวรับหรือแนวต้านก็ขึ้นอยู่กับเราจะคิดคำนึงถึงมันนะครับ ซึ่งถ้ากราฟนี้จบแดงหรือจบเสมอหรือจบเขียว ก็ตามนั้นแหละครับ โอ้โห จบเขียวเล็กเว้ย อือ อือยังใช้ไม่เก่ง ไอ้กดลงอีกรอบ ไป อีกที อีกที นี่ ไอ้แท่งเนี้ยมันโผล่มาอยู่ข้างล่างแล้ว เรากดลงอีกทีนึง เราเชื่อว่าแนวต้านเนี้ยมีพลัง ดูมันขึ้นมาปุ๊บมันลงขนาดนี้ ผมเชื่อว่าเขามีพลังนะ แค่จุดกดเราไม่ค่อยสวย อี เจ อี เจ จะให้ไหม แนวต้านนี้จะให้ไหม หรือจะทะลุ มาดูกันนะครับ มันลงมาจริง ลงมาจริง แต่แรงซื้อมา แรงซื้อมา โอ้โห จะเขียวหรือจะอะไรเนี่ย หืม หืม มาดูกัน เฮ้ย ลงโว้ย ลงโว้ย แดง แดง โอเค แดงมาแล้ว ห้าวินะครับ จะชนะหรือไม่ โอเค นี่คือการทดสอบ sma ห้า นะครับ ผมขอตัดคลิปไว้ครั้งนี้ก่อน สิบห้า นาทีละ ขอบคุณครับ ถ้าใครจะเทรดทำตามกำ ถ้าใครจะเทรดทำกำไรบน iq option ก็กดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ